สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมบุรีรัมย์อีสปอร์ต Free Fire ครับ วันนี้เราก็อยู่ในงาน Motor Expo ครับ 2024 ครับ
งานจัดที่ Impact Challenger Hall ครับ เมืองทองธานีครับผม อยู่บูธ YAMAHA ครับผม ผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราครับ ในบูธจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
ก็ตามที่เห็นเลยครับ มีเสื้อล้วนเลยครับ
เสื้อล้วน
ก็คงไม่มีตู้เสื้อผ้าอะไรมาวางไว้ตรงนี้ขายตรงนี้หรอกก็เป็นบูธรถก็จะเป็นเสื้ออย่างเดียว
นี่เสื้อฟาซิโอ
เอ็กฟิ
ล่าฟาซิโอฟิล่า
นี่ครับ
เฮ้ยสวยนะครับสวยนี่เอาสักตัวไหมครับเนี่ย
ใส่แล้วครับ
ตัวนี้
จับเลยครับ นี่ครับตัวนี้ผมก็ชอบ
เอวลอย
เอาไว้ให้แฟนใส่ครับ
เอาให้แฟนใส่
ใช่ครับดันโลไปทะเลนะ
ไปต่อ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
วันนี้ก็มีเสื้อนะครับ
คุณรู้เรื่องไหมเนี่ยที่คุณมายืนดู
ไม่รู้ครับรู้จักรู้แต่เนี่ยครับ
คือ
โชว์ครับ
กันเด้งกันเด้งไว้ทำอะไรกับ
อันนี้กันเด้งครับพี่
กันเด้ง
ก็ไม่รู้ใช่ครับ
หมูมันหมูเด้งไหม
ใช่กันเด้งครับปกติผมเป็นตัวขับครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่
แต่เรามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถอยู่
ไม่พวกคุณรู้ไหมครับว่าน้ำมันรถพวกเนี้ยน้ำมันพวกเนี้ยมีไว้ทำอะไร
ทำอะไร
ผมไม่ได้ถามคุณเนี่ยผมไม่รู้ผม
และนี่ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของบูธ YAMAHA นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ YAI บางคนอาจจะเคยเห็นนะครับในทาง Netflix นะครับ รถที่ดีไซน์มาแบบโลกอนาคต แล้วก็พวกผมนะครับก็จะได้โอกาสนะครับ ได้คุยกับผู้ออกแบบที่บินตรงมาจากญี่ปุ่นครับ บอกเลยครับ YAMAHA สุดยอดจริงครับผม
แวะมาถ่ายรูปมาได้นะครับบูธ YAMAHA ครับผมเฟี้ยวครับผม
My name is Satoshi Nakamura from Yamaha Motor Japan. I'm in the Innovation Design Group and the project lead for the YAI.
ผมอยากรู้ว่ารถคันนี้ครับในอนาคตจะขี่ได้ไหมแล้วก็แบบจะมีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆไหมที่แบบรถในยุคนี้
So for this YAI, it's only for the future, so you cannot ride right now. But we imagined that in the future, humans ride and also AI ride, and we compete against each other. And the design is made with that in mind.
ก็อยากทราบว่าแรงบันดาลใจคืออะไร
With the AI and the human, we thought of, okay, how do you race against the AI? So in games, the AI is automatic. So in real life, how would that work? And how would the humans work? So we imagine that the human rider works together with the AI, and all the parts that move is on the bottom side. So there's a separation with the human and the machine, but it's still together, and that's the inspiration.
เราก็จะไปถามข้อมูลกับเซลล์ขายรถนั้นนะครับ ก็เขาจะให้ข้อมูลได้ดีกว่าผมเพราะผมมั่วมั่ว
มั่ว
ไปดูกันเลยข้อมูลรถคันนี้มีอะไรบ้างครับ
เบื้องต้นก็จะเป็นเครื่องยนต์ Blue Core ครับ 125 ซีซีครับไฮบริดตัวนี้ก็จะประหยัดน้ำมันเป็นพิเศษเลย
มันเร็วได้สุดกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กี่กิโลหรอเป็นที่100ถึง120 ไม่น่าเกินนี้แล้ว
มันจะประหยัดน้ำมันกับปกติใช่ไหมครับ
ประหยัดกว่าครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีระบบมอเตอร์ปั่นไฟ
นะครับก็มาดูดีไซน์รถกันนะครับ นี่ก็จะเหมาะการนี่ถ้าผมไปซักผ้านะ ผมถือตะกร้าผ้าเนี่ยวางไว้ตรงเนี้ยพอดีเป๊ะ เนี่ยอันนี้ถุงแกงเนี่ยใส่ตรงเนี้ย นี่ ใส่ได้เห็นไหมถ้ามีแก้วน้ำอีกใส่นี้อีกพอดีนี่ทีเด็ดทีเด็ดเบาะเนี่ยเอาไว้หมกของกินอ่ะวางไว้ในบ้านไม่ได้
ทำหายมันเยอะพี่ในบ้าน
เพราะผมมั่ว
ก็เบื้องต้นนะครับ Fazzio ที่นำมาโชว์ในงานนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวเนาะก็จะเป็นระบบตัวกุญแจครับ แล้วก็เป็น smart key ครับผม แล้วก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวพิเศษก็คือตัว X กับ Fila ครับ ซึ่งตอนนี้บางศูนย์ก็อาจจะยังมีจำหน่ายอยู่เนาะ
ก็เห็นว่าที่งานนี้นะครับ มีโปรโมชั่นสำหรับบูธยามาฮ่านะครับสำหรับใครที่มาสนใจ Fazzio นะครับ ก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับพี่
ก็เบื้องต้นจะมีเป็น gift voucher ครับมูลค่า 2,000 บาทครับ แล้วก็บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท 100 คันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังมีหมวกแก๊ปนะครับ แล้วก็เสื้อยืด Fazzio จำนวน 50 คันเท่านั้นนะครับผม
นี่คือบรรยากาศของบูธยามาฮ่านะครับ ที่งาน Motor Expo นะครับ 2024 ครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจรถ Yamaha Fazzio นะครับ ก็เชิญมาดูและรับโปรโมชั่นได้ที่บูธ Yamaha ได้เลยนะครับ
อย่าลืมนะครับ งานจัดที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับ
งานจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 ธันวาคมครับ อย่าลืมมาที่บูธยามาฮ่าเยอะนะครับ